ทนร้อนเพื่อเธอ พาดูบรรยากาศ เอฟซี ทั้งไทย ทั้งเทศ รวมพลยินดี หนุ่มสายวายเรียนจบ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักแสดงหนุ่มโอม ภวัต จิตสว่างดี ได้ซ้อมรับปริญญาสาขาภาพยนตร์ และสื่อดิจิทัล เอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ วิทยาลัยนวัตกรรม สื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ท่ามกลางบรรยากาศกองทัพแฟนคลับทั้งไทยและอินเตอร์ ที่ตามไปให้กำลังใจกันเยอะมาก ชนิดที่ว่าเต็มไปแล้วครึ่งสนามฟุตบอล งานนี้คู่จิ้นอย่างนนท์ยังมาอัพภาพ พร้อมกับแสดงความยินดีด้วยแคปชั่นสั้นๆ แต่มากด้วยความหมายว่าวันนี้วันของนาย ทำเอาว่าบัณฑิตหนุ่มจากดีใจไม่น้อยเลยทีเดียว